ครับผมก็มีพี่นะครับถามเข้ามานะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ ว่าควรจะหยอดน้ำมันกี่ที่กี่จุดดีนะครับ ถึงจะไม่เลอะนะครับ เพราะว่าพี่เขาหยอดแบบยาวมาเลยนะครับ ยาวจนสุดฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ก็จะทำให้เกิดแบบเวลาถ้าเราไปไถลูกค้านะครับ ก็จะเวลาถ้าลืมเช็ดนะครับ มันก็จะเลอะนะครับ ตรงช่วงจอนหรือขมับลูกค้านะครับ แล้วก็วิธีหยอดนะครับ ก็หยอดประมาณ 5 จุดนะครับสำหรับผมนะครับ ผมก็จะหยอดซ้ายหรือขวาแล้วก็ไปกลางแล้วก็ไปช่วงนะครับ ด้านข้างสองข้างแบบนี้นะครับผมนะครับ ผมก็จะหยอดแค่ 5 จุดนะครับ แล้วก็หลังเลิกงานก็จะหยอดอย่างนี้นะครับ หยอดแล้วก็เก็บปิดร้านนะครับผม หรือว่าเราจะมาหยอดอีกหนึ่งหยด 2 หยดก็ได้นะครับ ก่อนทำงานนะครับ ก่อนเปิดร้านอีกนะครับ แล้วก็วิธีน้ำมันนะครับผม ส่วนเรื่องของน้ำมันจักรนะครับ ที่พี่ได้ถามมาว่าอาจารย์ใช้ของอะไรนะครับจะใช้ของรุ่นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าให้เป็นสีเหลืองแล้วก็หนืดๆนะครับหนืดเหนียวไม่เอานะครับผมเพราะว่าจะเก็บเหงื่อไคลเข้าไปทำเป็นสิ่งโสโครกด้านในฟันได้นะครับ ผมก็ใช้เป็นของซิงเกอร์นะครับ นะผมใช้เป็นของซิงเกอร์ปกติผมก็ใช้เป็นของ วอนบ้าง เป็นของแอดดิสบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าราคาจะแพงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณน่าจะ 35ถึง50 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ นะครับผมก็แบ่งใส่ขวดเล็กแบบนี้นะครับ เพราะว่าขวดน้ำมันของซิงเกอร์เป็นแบนๆนะครับ ก็อาจเวลาตั้งมันก็ อาจจะล้มนะครับ ก็เลยแบ่งเป็นขวดเล็กดีกว่านะครับ ก็จะได้หยอดและก็กระทัดรัดแล้วก็สะดวกนะครับ ผมก็ได้ใช้แบ่งหยอดนะครับ แล้วก็มาเก็บใส่ขวดเล็กไว้ครับผมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆช่างใหม่ที่ถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ